สวัสดีค่ะ มาเจอกันอยู่ที่ป่าพริกเด้อค่ะมื้อนี้ <laughs> สาวอยู่สิพามาเบิงพริกเด้อค่ะ ออกหน่วยแล้วค่ะ หลังจากได้ที่ได้ปลูกหลายเดือนแล้วเด้อค่ะ ไปดูพริกกับสาวอยู่เนาะค่ะ ค่ะ สาวอยู่พามาเบิงพริกทางโคราชเด้อค่ะ ออกดอกแล้วค่ะ ออกดอกแล้ว ก็บ่ค่อยมีหุ่นหลายเนาะค่ะ ให้เบิ่งหน่วยเด้อค่ะ นี่หน่วยละค่ะนี่ พริกจินดาเด้อค่ะ ออกหน่วยแล้วพริก พาพี่พาน้องมาเบิ่งเนาะพริกทางโคราชออกหน่วยแล้วเด้อค่ะ มาลุ้นนำกันเนาะว่าปีนี้สิราคาแพงบ่ค่ะ ค่ะ เริ่มหน่วยแล้วเนาะค่ะ ก็บ่ค่อยมีหุ่นหลายปานใดเนาะค่ะ ช่วงนี้ประมาณ 5 โมงเด้อค่ะ สาวยุมาหน้าค่ะ ก็เลยมาถ่ายพริก แจกหมู่เพิ่นเบิ่งเนาะค่ะ ว่าพริกทางโคราชหน่วยเริ่มหน่วยแล้วค่ะ เบิ่ง อุดมสมบูรณ์ บ่ค่อยมีหุ่น บ่เป็นโรคเด้อค่ะ พริกเขาก็สิมียาป้องกันเด้อค่ะ เราก็พยายามจะเอาหุ่นให้ได้ บ่ให้ขึ้นหลาย เขาก็จะเติบโตได้เร็วเนาะ ค่ะ เมื่อนี้แหละค่ะ ป่าพริกนี่ประมาณเกือบเป็นไฮ่แล้ววะค่ะนี่นะ เราอยู่มาถ่ายให้เบิ่งเนาะว่าเขา กำลังออกดอก กำลังสิเป็นหน่วย ต้นเขียวงามดี บางต้นก็ เป็นหน่วยแล้วค่ะ ก็อยู่สิให้เบิ่ง พริกต้นนี้คืออุดมสมบูรณ์เด้อค่ะใบเขาจะเขียว ตรงงามดีค่ะ ค่ะอันนี้คือ ต้นของเขาสิบ่เป็นโรคเด้อค่ะ ให้สังเกตค่ะนี่เบิ่งค่ะ เขียวงามเด้อค่ะ แล้วก็จะให้เบิ่งต้นแบบนี้ใบหยิกใบงอเด้อค่ะกะ เป็นเพี้ยค่ะเพี้ยลงแล้วค่ะนี่ ให้เบิ่งสังเกตบ่ยากค่ะสังเกตใบหยิกใบงอเด้อค่ะ เอาอยู่กะพ่อรู้เด้อค่ะเพราะว่าเคยปลูกพริกมาเนาะค่ะ เนี่ยเพี้ยลงแล้วค่ะนี่ ใบหยิกใบงอ กับเบิ่งอันที่ อุดมสมบูรณ์เนาะนี่ค่ะเบิ่งต้นนี้เขียว ต้นนี้อุดมสมบูรณ์บ่มีโรคเด้อค่ะ เบิ่งเขาออกหน่วยสองหน่วยต้น เริ่มออกแล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวสาวอยู่สิมาถ่ายต้นออกหน่วยหลายๆเด้อให้หมู่เพิ่นเบิ่งเนาะค่ะตอนนี้ก็ มาอัปเดตดูพริกกำลัง จะออกลูกจ้ะ <laughs> ใบหยิกใบงอ เป็นลูก หลายเติบเด้อค่ะนี่แหละหมดนี่แหละค่ะบริเวณ พริกทางโคราช ปลูกกันบ่หลายเด้อค่ะปีนี้เพราะว่า เบี้ยมันก็แพงเนาะว่าหนึ่งว่าละ150เด้อค่ะซื้อเขามาปลูก สังเกตได้เลยนี่นะใบหยิกใบ งอนี่นะพริกเป็นโรคอันนี้ อายุก็พามาเบิ่งพริก เนาะค่ะ โอ้ ถ้ามันหน่วยดกหมดนี่นะพี่น้องเอ้ยเก็บก็ บ่หมดได้ขายพร้อมเลยค่ะ หน่วยงาม หน่วยงามอยู่ด้วยเนาะพริก จินดา เบิ่งหน่วยเขากำลังออก คงสิเผ็ดอยู่เด้อค่ะ ก็สิเริ่มมีหุ่นแล้วเนาะนี่เบิ่งหุ่น ฝนตกขึ้นเร็วเด้อค่ะหุ่นพริก หญ้าตัวนี้หลาย เริ่มมีหุ่นแล้ว ฝนตกดีเนาะปีนี้ เป็นโรคใบหยิกใบงอ หลายต้นอยู่เด้อค่ะนี่เป็นแบบนี้อุดมสมบูรณ์ อ่ะสาวอยู่กับผ้าเพิ่นมาเบิ่งพริกรอบแลงเด้อค่ะ ประมาณ5 โมงค่ะ แดดก็ยังเปรี้ยงเลยเนาะมื้อนี้แดดแรงเด้อค่ะ2 มื้อละฝนมาตกทางโคราช สำหรับคลิปนี้สาวอยู่ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะ อีสานโคราชหากินค่ะ ฝากช่องน้อยๆเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ติดตามสาวอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ